รถเก๋งมือสองพร้อมใช้งานนะคะ พร้อมขับได้สบายค่ะทุกท่าน สนใจรถยนต์แบบแนวประหยัดนะคะ จัดไปไม่มีผิดหวังค่ะกับรุ่นนี้ นิสสันอัลเมร่านะคะ ปี สองพันสิบสี่ เกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง เบนซินนะคะ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะทุกท่าน เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีนะคะ ภายในสวยสะอาดกว้างๆนั่งสบาย ใช้งานได้ครบปกตินะคะ แอร์เย็นภาษีไม่ขาดกระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ ห้องเครื่องสวยนะคะ เล่มมีครบ รถอยู่แถวโพธารามจังหวัดราชบุรี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ทั้งสวยและประหยัด สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมค่ะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป แนะนำให้นัดล่วงหน้าและไปดูด้วยตนเองนะคะ ไปทดลองขับ ไปตรวจสอบเอกสารกันด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินเพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ